สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน วันนี้ก็มาพบกับแมวกับลุงมี่อีกแล้วนะคะ แมวก็ยังไม่ให้นะคะ เพราะว่าเชื้อลงปอดค่ะ วันนี้ก็มาซื้อกับข้าวกันค่ะ อาทิตย์นี้ผักสลัดจะโทนะคะ หัวหนึ่งก็ประมาณสามสิบห้าบาทค่ะ
Ska jag ha en påse?
ช่วงนี้แมวก็กินข้าวไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยจะซื้อมันเทศนี้ไปต้มค่ะ
โอ้ทำไมมีแต่หัวใหญ่ๆ
มันนี่ก็กิโลละ ประมาณเกือบเกือบแปดสิบบาทค่ะ
ทิตาเด่น เดินออกสุ
Mindre.
นี่เดอินเตอร่อยมุตตะทอรุ่นรุ่นเดเอมุตตะทอสมาเห
วันนี้แม่ก็ได้มันไปซองหัวค่ะ ช่วงนี้ที่สวีเดนแอปเปิลกำลังออกมานะคะ แอปเปิลก็จะราคาโทค่ะ
เดี๋ยวทอเด่นกันบีบี
แต่แม่ไม่ได้ซื้อแอปเปิลนะคะ วันนี้แม่ซื้อเป็นทับทิมค่ะ
Mera.
Ja.
Granatäpple.
Ja. โอ้ยฮึกไม่สวย
Ja, jag tror det är två tjugotre.
Eller ta i det.
Ja, det kan jag också göra.
วันนี้ทับทิมก็ไม่แพงนะคะ สองโลก็แปดสิบว่าบาทค่ะ
Har någon påse till?
Ja, men jag vill ha hårt. Hårt päron. Det är de, de berättar ju bara om nu. Men det är så större. Jag vill ha den, den är gott. เอกเอกเอกอร่อยไหมเนี่ยยอกวิหอลิ้นจี ไม่มีลิ้นจี พอวิตามินซี
Ja.
โอเค
วันนี้เนื้อเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าแมวไม่กินเนื้อค่ะ
หมู ยกหมดตะทิตะนอนจริง อร่อยไหม แด่หมู แด่หมูไหม แอตาเด่นไหม
แมวค่ะโลชินเป็นโลชินไก่งวงนะคะ แต่วันนี้ไม่มีค่ะ มีแต่โลชินไก่ธรรมดานะคะ ก็เลยไปหาโดมูเพื่อจะเอาไปต้มสดน้ำร้อนๆค่ะ ก็ได้โดมูมาหนึ่งกิโลว่าว่าค่ะ
เด่นไม่สวย ทอเด่นทอเด่นฮอลิเตอร์
De inte vara vackra, de ska bara äta. Ett kilo.
แล้วเว้นตา การฟิวเดย์ โอ้ทอเด่นบอกยกเฟียบอก ที่แต่เอตาโซมิเก็ต หมู นี่มันคือกัง กังกังกัง นี่ก็น่ากินเหมือนกันนะ ไอติมไอติม
วันนี้เราซื้อไม่เยอะนะคะ จ่ายเงินเลยก็เตรียมกลับบ้านค่ะ ด้านนอกตรงนี้ก็จะมีของลดราคานะคะ ก็จะเป็นพวกผลไม้ที่มันสุกจัดๆนะคะ เขาก็จะเอามาขาย สิบ ยี่สิบโครโน เป็นเงินไทยก็ประมาณสามสิบกว่าบาทถึงแปดสิบบาทค่ะ
Många. Har många, baby.
Det var mycket här.
โอ้ Ser ut. Kan ut.
ช่วงนี้อากาศจะเย็นลงนะคะ บางวันก็ตอนเช้าประมาณเซถึงศูนย์องศาแล้วค่ะ สายๆก็จะสิบกว่าองศานะคะ ฟ้าก็จะครึ้มแบบนี้ค่ะ การมาอยู่เมืองนอกเราจึงต้องทำตัวให้เข้มแข็งค่ะ เพื่อได้ต่อสู้กับอากาศที่กำลังจะมาถึงอีกแล้วนะคะ นั่นคือหน้าหนาวค่ะ ที่เคยบอกว่าอยู่เมืองนอกแล้วสบายอย่าเชื่อนะคะ เรื่องดินฟ้าอากาศนี้สุดๆเลยค่ะ ที่เราจะต้องอดทนนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ เราก็เอาของไปเก็บนะคะ แล้วก็ไปกันต่อค่ะ วันนี้จะพาไปเก็บสมุนไพรนะคะ
Då backar vi.
โอเค
Det är en där och.
Vi väntar lite. Får komma någon efter den vi backar. ต้นไม้ก็จะมีสีสันสวยงามนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีทั้งสีเหลืองสีแดงสลับกันไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ จะเหลือแต่กิ่งก้านของต้นไม้แล้วนะคะ อากาศสิบสององศา มีแดดอ่อนๆแล้วนะคะตอนนี้ ก่อนไปเก็บสมุนไพรนะคะ แม่ก็ต้องเอาผ้าขนหนูไปไว้ที่ร้านนวดก่อนค่ะ และก็ที่ร้านนวดนะคะ วันนี้ ตรงข้ามกับร้านแมวที่ทางรถไฟเขาได้ทำการซ่อมถนนอยู่ค่ะ
เพียเป็นเบนนะ
Ätelbulle.
อ๋อฮะ
Det är kardemumma.
สมุนไพรที่เราจะมาเก็บมันอยู่ที่ใกล้กับริมทะเลนะคะ เดี๋ยวไปเลกันเลยค่ะ ไม่ใช่ต้นนี้นะคะ แต่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่คือสมุนไพรที่แม่หวานะคะ เป็นหญ้าเอ็นยืดค่ะ แมวจะเก็บไว้ตาแห้งนะคะ ไว้ทำเป็นชาค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องแก้ปวดแก้เมื่อยค่ะ แล้วก็เป็นชาที่มีกลิ่นหอมจากธรรมชาติแท้ๆค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังสามารถเอาไป ทำเป็นยานวดได้ด้วยค่ะ นั่นก็คือเอาไปผสมกับยาหม่องนะคะ ทำแบบยาหม่องบ้านเราค่ะ แล้วก็เอามาทาทู่เมื่อเราปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ใครนะคะสนใจยาได้ชา หญ้าเอ็นยืดค่ะ ให้เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ แมวไปเมืองไทยแล้วแมวจะเอาไปฝากค่ะ หญ้าเอ็นยืดนี่แมวจะเก็บทุกปีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ใกล้จะถึงหน้าหนาวแล้วค่ะ แล้วมันก็จะอ่าตายนะคะอ่ามันไม่ใช่ตายค่ะ มันก็จะแห้งไปนะคะ แล้วพอฤดูร้อนมันก็จะขึ้นมาใหม่ค่ะ หญ้าเอ็นยืดจะมีคุณสมบัติพิเศษค่ะ ที่ใบมันนะคะ เวลาเราดึงมันจะมีเป็นเส้นเหมือนกับเส้นเอ็นเลยค่ะ
Swedish herb Svenska
แต่มันไม่ขาดนะคะ ถ้าเราดึงนี่มันก็จะต่อกันเป็นเส้นอยู่ในใบค่ะ อันนี้คือคุณสมบัติพิเศษของ
เนี่ยเยื่อเยื่อระเพียอร่อยดี
สมุนไพรชนิดนี้นะคะ มันจะมีเม็ดแก้ด้วยนะคะ มีดอกนะคะ เดี๋ยวแมวจะลองเก็บมาแล้วนะคะ ว่ามันจะโผล่ขึ้นหรือเปล่าค่ะ เพื่อใครสนใจนะคะ จะได้ลองเอาไปปลูกแลที่เมืองไทยค่ะ
Det är som jag <coughs> göra när jag feber.
เวลาแมวไม่สบายแมวจะต้มชานะคะ เพราะมันให้กลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็ช่วยในลำคอได้ค่ะ เพราะว่าแมวไอนะคะ
โอ้
ตอนนี้เราก็ได้กลับมาบ้านแล้วนะคะ
ยสมอตรนหลงฤดู
วันนี้แมวก็ต้องจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของแมวค่ะ
บีบี
วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บีบี เข้ามา Titta här.
Jaha, <laughs> jordgubbe på väg.
Nej, det är smörtron.
Det är smultron.
Ja.
Ja, det var det. Det var sent.
Ja. อืม อร่อย